สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง ในเดือนมีนาคมนะครับก็เป็นดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนามังกรนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินและข้อความรักโดยพอประมาณนะครับกับการตั้งจิตนะครับอธิษฐานขอคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็หมอหยุ่นขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็มาดูกันนะครับว่ากับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องของการงานนะครับของชาวลัคนามังกรในเดือนมีนาคมนะครับว่าการงานนั้นจะเป็นไปในลักษณะใดบ้างนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับผลประโยชน์ต่อไป ให้กับชาวลัคนามังกรนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ2ดาบนะครับในเรื่องของการที่ตัดสินใจอะไรออกมาที่อาจจะทำให้ชาว ลัคนามังกรในเดือนมีนาคมนี้นะครับต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดในหน้าที่ของการงานหรือธุรกิจของท่านให้โจ่งแจ้งนะครับเพื่อที่จะตัดสินใจอะไร <coughs> ขอไปครับเพื่อที่จะตัดสินใจอะไรออกมาได้รวดเร็วและก็ตรงแม่นยำมากที่สุดนะครับเพราะว่าบางสถานการณ์นั้นบางทีเข้ามาให้เราต้องตัดสินใจเร่งด่วนก็ได้นะครับซึ่งถ้าตัดสินใจช้า นะครับไม่ทันกาลเวลานะครับพลาดช้าเพียงเสี้ยววินาทีก็จะทำให้เราเสียโอกาส ดีๆได้เช่นกันนะครับ ขอไปด้วยนะครับ ไปต่อมานะครับของชาวลัคนามังกรนะครับราชาถือถ้วยนะครับก็การที่ได้ที่ปรึกษาที่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้ที่มองในปัญหาของผู้อื่นได้โจ่งแจ้งในทิศทางที่ดี นะครับที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาคำแนะนำช่วยตัดสินใจได้ในทิศทางที่ดีนะครับการที่เรามีคนที่รู้อะไรได้ละเอียดนะครับก็จะเป็นพลังที่ดีให้กับเราเป็นพี่เลี้ยงพี่ที่ปรึกษาอยู่กับเราอยู่ใกล้ๆนะครับ บุคคลที่จะเข้ามาเกื้อหนุน แนะนำให้กับเรานั้นเป็นผู้ที่มองปัญหาของผู้อื่นได้ดีนะครับสามารถตีปัญหา โจทย์ได้แตกในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเป็นปัญหาของผู้อื่นนะครับโดยความเป็นราชาถือถ้วยนะครับแต่ปัญหาของตัวเองนั้นบางทีก็จะ ที่ปัญหาไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับก็เหมือนเส้นผมบังภูเขาไว้กับตัวเองนะครับแต่ถ้าปัญหาของผู้อื่นนั้นสามารถมองรู้เห็นแจ้งได้ในทิศทางที่ดีก็มาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำช่วยตัดสินใจได้ในทิศทางที่ดีนะครับให้กับชาวลัคนามังกรนะครับไพ่ใบต่อมาเดอะซันนะครับชีวิตที่จะสดใสนะครับในเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานนะครับเมื่อเราตัดสินใจออกมาดี ถูกต้องตรงตามเวลาทันกับเหตุการณ์นะครับแล้วก็มา ได้รับผู้ที่มาเป็นให้คำแนะนำมาเป็นที่ปรึกษานะครับก็จะทำให้เรา การงานอาชีพของเราธุรกิจของเราได้รับการพัฒนาไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในทิศทางที่ดีที่จะส่งผลรายได้รายรับเข้ามา อย่างมั่นคงในทิศทางที่สดใสนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ6ไม้เท้านะครับ การได้รับชัยชนะความสำเร็จนะครับ Victory นะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับความสำเร็จนี้ก็เป็นที่ยอมรับของสังคมได้ในทิศทางที่ดีได้รับเกียรติได้รับการเชิดชูนะครับอะไรที่มีการเปลี่ยนพยายามมานะครับก็จะเกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับใครที่อยู่ในช่วงของการสมัครงานเอาไว้นะครับหรืออยากจะเข้าองค์กรใดๆก็ตามก็ได้รับโอกาสได้รับชัยชนะนะครับการที่จะได้มี สิ่งที่หวังนั้นนะครับได้มีงานที่ปรารถนาที่เราอยากจะเข้านะครับไม่ว่ารัฐวิสาหกิจหรืออะไรก็ตามนะครับองค์กรใดๆที่อยากจะเข้าไปทำงานนั้นก็ได้รับชัยชนะได้รับเกียรติในทิศทางที่ดีไพ่ต่อมานะครับ5 ดาบนะครับอะไรที่เป็นสภาวะนะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหาหรือเรียกว่าสภาวะทางสงครามจะเป็นธุรกิจการแข่งขันอะไรก็ตามหรือปัญหาระหว่างคนในองค์กรในเพื่อนร่วมงานหรือใน เกี่ยวกับ ลูกน้องกับนายจ้างก็ดีนะครับที่มีปัญหาอะไรที่ทำให้เกิดขึ้นที่จะเป็นตัวดึงดูดให้เป็นตัวทำให้เกิดการชะลอในความสำเร็จนะครับก็จะวางยุติลงได้ในทิศทางที่ดีสงบ ลงนะครับ แล้วก็ไปสู่ของการเติบโตต่อไปเดวิลนะครับก็การทุ่มเทเอาใจใส่นะครับเรียกว่าเดือนมีนาคมนี้ชาว ลัคนามังกรนะครับก็จะใส่ใจคลั่งอยู่กับการ งานหรือธุรกิจของท่านอย่างเต็มที่นะครับบางทีก็อาจจะดึงเวลาส่วนตัวก็มาใช้บ้างนะครับซึ่งบางทีในเวลางานเสร็จแล้วหมดแล้วนะครับแต่งานยังไม่เสร็จยังไม่ลงตัวก็จำเป็นต้องดึงเวลาส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจจะต้องทุ่มเทมากเป็นพิเศษนะครับในเดือนนี้เพราะอะไรที่มัน อาจจะทำให้เป็นปัญหาในช่วงสงครามมีปัญหาช่วงนั้นก็อาจจะทำให้อะไรมันด้อยลงไปแล้วก็ต้องกลับมาเร่งในการทุ่มเทเพื่อเสริมพลังนะครับให้มี บารมีเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ทุ่มเทพอสมควรท่านจะเอาจิตเอาใจจดจ่ออยู่กับสถานการณ์ของการงานธุรกิจนั้นนะครับบางคนก็อาจจะในเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆนะครับที่อาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับทุกอย่างก็จะสงบลงได้ในทิศทางที่ดีและก็เดินหน้าต่อไป ในความรุ่งเรืองเติบโตนะครับแล้วไพ่ใบต่อมาหรือจาริออตนะครับหัวใจนักรบนะครับการทุ่มเทต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับไม่ว่าปัญหาใดเข้ามาก็ตามท่านพร้อมที่จะตะลุยนะครับพร้อมที่แก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยดีนะครับไม่ย่อท้อนะครับไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดก็เกิดชัยชนะหรือใครที่ทำธุรกิจ เกี่ยวกับยานยนต์นะครับในช่วงนี้ก็จะต้องทุ่มเทมากหน่อยนะครับใส่ใจมากยิ่งขึ้นเพื่อให้อยู่ในแนวหน้าของการใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำมาขายก็ที่จะส่งผลกำไรในทิศทางที่ดีนะครับการขายออกไปก็ได้ รับ ผลตอบสนองในทิศทางที่ดีนะครับการทำธุรกรรมใดๆในเกี่ยวกับยานยนต์นะครับก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับก็อยู่ในช่วงของการแข่งขันนะครับอย่างที่ข่าวมาก็ต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับต้องยอมสละบ้างในเวลาส่วนตัวอะไรบ้างนะครับเรียกว่าคลั่งไคล้อยู่กับการงานพอสมควรในเดือนมีนาคมนี้นะครับจากลัคนามังกรนะครับแล้วก็เด็กถือดาบนะครับความเชื่อมั่นของตัวเองที่มีสูงนะครับมีความรู้มีศักยภาพที่ดีนะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับความเชื่อมั่นของเราเองนั้นมากเกินไปก็อาจจะไปสู่ผลของความดื้อรั้นด้วยนะครับซึ่งบางทีก็ปัดความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับบางทีนั้นผู้ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาดีๆนะครับที่ให้คำปรึกษาดีๆถ้าเรามองข้ามนะครับเราไปดื้อรั้นไม่ค่อยเชื่ออะไรก็อาจจะส่งผลเสียได้เช่นกันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมความ เสนอแนะของผู้อื่นเข้ามาไตร่ตรองด้วยแม้เราจะเชื่อมั่นมากก็ตามนะครับก็ความคิดของผู้อื่นมาผสมผสานกับความเชื่อมั่นของเรานะครับก็จะกำทุกอย่างไว้อยู่ในใจชนะได้ในทิศทางที่ดีที่จะเดินหน้าด้วยความมั่นคงด้วยความเติบโตนะครับ ไพ่ใบที่9นะครับในตำแหน่งเลขมงคลนะครับใบสุดท้ายในเรื่องของการงาน7ไม้เท้านะครับก็เรียกว่าตั้ง เดือนนี้นะครับมีในสัปดาห์หนึ่งมี7วันก็ต้องเหนื่อยทั้ง7วันนะต้องทุ่มเทพลังกายพลังใจนะครับแม้นบางคนอาจจะสู้เพียงลำพังก็ตามไม่มีแบ็กอัพสนับสนุนนะครับก็ทุ่มเทต่อไปได้ในทิศทางที่จะไปสู่ความสดใสที่ต้องทุ่มเทพลัง ไม่บาดไม่หวั่นไหวใดๆนะครับตั้ง7ไม้เท้าแล้วก็ตั้งเดอะจาริออตนะครับก็เรียกว่าทุ่มเทนะครับในการที่จะตะลุยนะครับแล้วก็คลั่งไคล้กับสถานการณ์ของการงานเรียกว่าลุ่มหลงในธุรกิจของท่านที่ท่านต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมาด้วยความสดใสความสำเร็จรุ่งเรืองความเป็นเดอะซันนะครับ ด้วยความเป็นหกไม้เท้านะครับชัยชนะอยู่ในแนวหน้านะครับ และก็ท่านก็รู้จักปกป้องได้ในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จนั้นให้ไว้อย่างมั่นคงนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับหรือในช่วงเดือนมีนาคมนี้อาจจะมีโครงการอะไรที่สำคัญใหญ่ๆที่เข้ามาที่จะให้ชาวลัคนามังกรต้องทุ่มเทเพื่อแข่งขันเพื่อคว้าโอกาสเข้ามานะครับอาจจะเป็นงานหัวงานประมูลอะไรก็ตามแต่ที่เป็นโครงการสำคัญที่จะ ส่งผลรายได้รายรับผลประโยชน์มากมายนะครับที่มีเข้ามาและก็ต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับ บางคนมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับเพราะไพ่เดินทางนั้นก็ขึ้นมา ถึง2ใบนะครับในเรื่องของการเดินทางและก็เดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางคนนะครับเพื่อไปดูแลการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับหรือไปรับตำแหน่งในต่างประเทศก็ได้สำหรับบางคนนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้นะครับทุกสถานการณ์ของความสำเร็จความเติบโตนั้นท่านจะดูแลรักษาควบคุมได้อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นปัญหาสงบลงแล้วก็สามารถดูแลให้อยู่ในความสงบต่อไปได้ทิศทางที่ดีก็นำมาซึ่งความรุ่งเรืองมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับแม้นบางสถานการณ์เราอาจจะตัดสินใจยากนะครับแต่ผู้ที่มาให้คำแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยชี้แนะผู้รอบรู้นะครับก็มาช่วยส่งเสริมในการตัดสินใจที่ดีนะครับแม้แต่ไพ่ใต้สำรับนะครับส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับหนึ่งไม้เท้านะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่มีเข้ามาแล้วก็ไปสู่ความเป็นสแตรงแข็งแรงนะครับแต่ก็ต้องเจาะลึกนะครับในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นได้มีงาน เข้ามาเริ่มมีงานทำนะครับของคนว่างงานหรือว่าการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือการต่อยอดธุรกิจเก่านะครับก็จะต้องเจาะในเรื่องของรายละเอียดของงานให้รู้อย่างแจ่มแจ้งนะครับแล้วก็ตัดสินใจอะไรง่าย ถูกต้องแม่นยำนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความสำเร็จเดเวิร์นนะครับก็ทุกอย่างในโลกนี้ก็อยู่ในกำมือของชาวลัคนามังกรได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ให้เราทำความเข้าใจให้รู้อย่างกระจ่างแจ้งในเรื่องของการงานธุรกิจรู้งานงานรู้เราเรารู้งานนะครับก็เรียกว่าบริหารกี่ครั้งก็ได้ รับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีทุกครั้งนะครับ ก็เหมือนออกศึกสงครามนะครับรู้สึกรู้ระอารู้เรารู้เขานะครับก็ทำให้รับรบกี่ครั้งก็ชนะ ทุกครั้งนะครับการงานก็เหมือนกันเรารู้รายละเอียดมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เราเกิดความสำเร็จได้ มากมายนะครับ ไปสู่กองความเป็นเดอะซันนะครับทีนี้ก็มาดูในเรื่องการเงินนะครับจากลัคนามังกรในเดือนมีนาคมนี้การเงิน กับการเปิดไพ่5ใบนะครับว่าการเงินเป็นอย่างไร5ถ้วยนะครับ ที่ผ่านมานั้นชาวมังกรหลายๆท่านบริหารการเงินล้มเหลวหรือเปล่านะครับจึงทำให้คิดมากนะครับและก็3ถ้วยนะครับความเฉลิมฉลองความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นมาแทนที่นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปต่อมา 10 ไม้เท้านะครับ งานที่เยอะที่จะนำมาซึ่งรายได้นะครับแต่ก็ไปพยายามพลิกออกมานะครับในเรื่องของการงาน 8 เหรียญนะครับผลงานที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นขยันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมที่จะดึงดูดเงินรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่มากมายกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่างานเยอะก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับในช่วงนี้ต้องทุ่มเทก็อย่างที่กล่าวมานะครับ ไม่ได้เหน็ดไม่ได้พักผ่อนนะครับตลอดทั้งสัปดาห์นะครับก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยทุ่มเทนะครับเมื่องานเข้ามาเยอะออเดอร์มากมายนะครับการเดินหน้าเสนอ ขายอะไรก็ตามแต่นะครับหรือจะเป็นนายหน้าอะไรก็ตามแต่ในการทำงานของท่านที่จะบริหารจัดการต้องเหน็ดต้องเหนื่อยในทุกงานทุกรูปแบบนะครับไม่ว่างานประจำตำแหน่งหรือว่าในเรื่องของงานธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับที่ท่านทุ่มเทใส่ใจรายละเอียดขยันมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลในเรื่องของผลรายได้รายรับที่มากกว่าเดิมในทิศทางที่ดีนะครับไปใบที่5นะครับไปใบสุดท้ายในเรื่องของการเงินนะครับ5ไม้เท้านะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับการเงินนะครับที่อาจจะส่งผลอย่าให้ประวัติไปสู่รอยเดิมนะครับซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาเตือนนะครับในเรื่องของการเงินให้กับเจ้าลัคนามังกรนะครับกลับไปใบแรกใบสุดท้ายนะครับ ที่อาจจะเป็นปัญหาซ้ำเดิมได้นะครับที่ผ่านมาบางท่านก็จะบริหารการเงินล้มเหลวนะครับที่ไม่สมหวังสมดังตั้งใจนักก็ในช่วงเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับการบริหารการเงินที่อาจจะเกิด การสะดุดได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นบริหารให้อยู่ในรัดกุมใต้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เสมอนะครับเพราะบางทีนั้นพอมีปัญหาแล้วก็อาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนั้นยากนะครับเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแบกภาระด้วยลำพังของตัวเองไว้เป็นหลักนะครับทุ่มเทขยันนะครับสร้างคุณภาพในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านการให้บริการใดๆการผลิตสินค้าอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะส่ง ผลรายได้รายรับที่ดีก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับอย่างน้อยๆก็ส่งผลที่ดีนะครับผลกำไรเข้ามาได้เฉลิมฉลองความสำเร็จการร่วมงานร่วมกลุ่มกับผู้อื่นนะครับที่จะได้รายได้เข้ามาหลายๆหน่วยงานนะครับที่จะแบ่งผลกำไรกันมาเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับบางคนไปร่วมกลุ่มกับในการทำกิจกรรม ธุรกิจอะไรในพื้นที่ที่รวมกับผู้อื่นหลายๆที่นะครับก็ที่จะส่งผลในเรื่องผลกำไรส่วนแบ่งเข้ามาในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับแต่ก็มีภาระรายจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่เหมือนกันนะครับจากลัคนามังกรนะครับที่ต้องรับผิดชอบหน้าที่ดูแลนะครับกับรายจ่ายหลักๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีเงินเข้ามาคล่องตัวนะครับมีรายจ่ายหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็บริหารการเงินให้อยู่ในสภาพคล่องกันที่จะทำให้เป็นปัญหา ทางการเงินนั้นก็ระมัดระวังนะครับก็ดูแลเรื่องของการเงินด้วยความรอบคอบการจะใช้จะจ่ายอะไรซึ่งบางทีที่ผ่านๆมานั้นบางคนก็จะใช้จ่ายเงินก็ค่อนข้างมากเช่นกันนะครับในการกินการดื่มการอะไรก็ตามการออกงานสังสรรค์อะไรก็ตามนะครับที่จะไม่การเงินรั่วไหลออกไปนะครับในช่วงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังใส่ใจเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านนั้นอยู่ในสภาพคล่องทางการเงินให้ตนเป็นที่พึ่งอยู่ เสมอนะครับซึ่งจะเกิดปัญหาใดทางการเงินก็ทำให้เรานั้น สามารถคลี่คลายได้ในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเราวางระบบระเบียบในตั้งแต่ต้นในการใช้จ่ายเงินให้รัดกุมนะครับก็จะทำให้เราปลอดภัยทางการเงินไม่ไปอยู่ในประวัติที่ซ้ำรอยนะครับที่ล้มเหลวทางการเงินนะครับก็ ให้ รู้จักป้องกันนั่นเองนะครับก็ปกป้องสภาวะอะไรที่เป็นปัญหานะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักบ้างนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ของชาวลัคนามังกรนะครับกับการเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับความรักโดยคร่าวๆ8ถ้วยนะครับการออกจากสถานการณ์อะไรที่ ไม่เติมเต็มในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับหรือ move on ออกจาก อะไรที่มันเสียเวลาอยู่นะครับแล้วก็7ถ้วยนะครับ แล้วก็ไปต่อมาจาริออตนะครับ แล้วก็9ดาบ แล้วก็4ดาบนะครับ คนที่มีคู่หรือคนคบนะครับในช่วงเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับกับสถานการณ์ไพ่ที่เกิดขึ้นมานะครับซึ่งบางทีก็มีอะไรที่เข้ามาทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับซึ่งบางทีนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เข้ามาทำให้หวาดระแวงได้เช่นกันนะครับกับการ คิดไปในเรื่องของการแบ่งสรรปันใจ7ถ้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาทำให้เกิดการหันหลังกันได้เช่นกันนะครับก็อันนี้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าป้ายก้าวดาบขึ้นมาด้วยบางทีก็บางคนก็คิดมากนะครับบางทีนั้นบางทีไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่เราอาจระแวงไปเองกังวลไปเองคิดไปเองนะครับแล้วก็ทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับกลัวหวาดระแวงว่าใครจะมี อะไรนอกอกนอกใจอะไรเกิดขึ้นนะครับหรือบางคนมีการเดินทางห่างเหินกันนะครับแล้วก็ทำให้หวาดระแวงใน ความรักความสัมพันธ์กลัวจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นให้สงบนิ่งเอาไว้นะครับให้อยู่ในความสุขุมเยือกเย็นรอบคอบอยู่หรือในพื้นที่เป็นโซนปลอดภัยของตัวเองไว้นะครับก็จะทำให้นั้น เราสามารถรักษาสภาวะทางความรักความสัมพันธ์นั้นให้มั่นคงได้ในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเราทุ่มเทใส่ใจในเรื่องของความถูกต้องนะครับคำนึงถึงเหตุถึงผลนะครับก็จะทำให้เราดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ จะไม่มีสภาวะของการหันหลังให้กันนะครับก็จะทำให้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่นำไปความสุขนะครับสิ่งสำคัญคือการคิดเองเออเองและก็การที่วิเคราะห์ไปด้วยจิตคิดของเราเองนั้นเป็นตัวปัญหาหลักนะครับในความรักความสัมพันธ์ที่บางทีนั้นก็ไม่มีอะไรกระจ่างแจ้งนะครับมีความหวาดระแวงไปเองนะครับเพราะฉะนั้นให้รู้จักในการนิ่งตัวบ้างนะครับในการพัก จิตใจให้สงบหรือในถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้มีปากมีเสียงอะไรกันนะครับก็ให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองทำความสงบให้เกิดขึ้นแล้วก็ค่อยคุยกันด้วยเหตุด้วยผลก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับคนคบก็เช่นกันนะครับก็ระมัดระวังนะครับถ้าว่า ไม่ทำความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีก็จะมีการวางมีการเสียสละปล่อยวางในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันสำหรับบางคู่ที่คบกันอยู่นะครับกับการหวาดระแวงอะไรก็ตามนะครับก็ให้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับส่วนคนโสดนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับก็มีโอกาส ที่จะเกิดรักนั้นก็ดูจะไม่ค่อยมีนะครับไพ่ตั้ง5ใบที่ส่งขึ้นมานะครับ ก็ถ้ามีก็ไพ่เดอะจาริออตนะครับที่อาจจะมีการเดินทางแล้วก็ไปพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะมีเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็เป็นรักที่ต้องทุ่มเทพอสมควรต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับมีปัญหาด้วยระยะทางก็ตามที่เกิดขึ้นมานะครับหรือบางทีพบกับคนชาวต่างชาติที่เข้ามาสร้างความผูกพันนะครับต้องทุ่มเทพอสมควรต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับถ้าใครที่เกิดความรักขึ้นของคนโสดในเดือนมีนาคมนี้นะครับแต่ส่วนมากก็จะมีสถานการณ์ของคนที่เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเสาะแสวงหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีนะครับบางทีเดือนนี้อยากจะพักผ่อนอยากจะ พักนิ่งอยู่บ้างนะครับรักษากายให้หายเหนื่อยแล้วก็ว่ากันต่อไปหรือใครที่เข้ามาก็แค่ดูๆผ่านๆไปเท่านั้นนะครับไม่ได้คิดอะไรจริงจังไม่ได้มีใจที่จะใฝ่หาในเรื่องของความรักเข้ามาก็แค่คบกันเป็นเพื่อนนะครับก็ ยังต้องโสดต่อไปนั่นเองนะครับหรือบางคนนั้นที่ผ่านมาก็อยู่ในสภาวะของการผิดหวังในความรักมาบ้างนะครับก็อยู่ในช่วงของการพักรักษาจิตใจนะครับก็ยังคิดถึงในรักเก่าๆที่เคยผิดหวังอยู่นะครับก็ยังไม่เกิดความรักใหม่เข้ามานะครับก็ทำให้ ยังต้องโสดต่อไปนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของชาวลัคนามังกรในเดือนมีนาคมนี้นะครับกับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนามังกรทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ